ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
สรุปประเด็นข่าวที่น่าสนใจตลอดวันนี้ อนุทินปลื้มวงหารือสมาคมธนาคารไทยต้อนรับอบอุ่นขอความร่วมมือผ่อนปรนช่วยลูกหนี้ที่มีศักยภาพเดินต่อได้ในตลาดยันรัฐพร้อมหนุนระบบธนาคารไทยกลับมาเป็นผู้นำในอาเซียนแข่งกับตลาดโลกแบบมีประสิทธิภาพนายกเผยเตรียมแผนบิน ยู เอ็น แล้วแต่ขอหารือครม.นัดแรก ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ก่อนเหตุยังไม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาชี้หากไปไม่มอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสแตนบายมองจำเป็นต้องใช้เวทีนี้ชี้แจงต่อประชาคมโลกหลังกัมพูชาโร่ร้องนานาชาติด้านประธานสภาคาดแถลงนโยบายต่อรัฐสภา หนึ่งถึงสอง ตุลาคมนี้แต่อาจเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของรัฐบาลชี้ต้องส่งคำแถลงให้สมาชิกรัฐสภาอ่านก่อน สาม วันขณะร่างคำแถลงนโยบายรัฐบาลอนุทิน สี่ เดือนเสร็จแล้วมี แปด หน้าครอบคลุมทุกเรื่องทั้งสังคมเศรษฐกิจมั่นคงนายกยืนยันลุกขึ้นชี้แจงเองไร้องครักษ์หลังเพื่อไทยจัดสี่ขุนพลเตรียมชำแหละอนุทินยันไม่ใช่ท่าทีภูมิใจไทยปมไล่วันนอพ้นเก้าอี้ประธานสภาโยนเป็นความเห็นส่วนตัวของพลพีสุวรรณชวีสสนครราชสีมาลั่นอีกสี่เดือนก็ยุบสภาแล้วเอมพินทองทาและปิฎกลูกเขยเข้าเยี่ยมทักษิณในเรือนจำคลองเปรมครั้งที่สามเอมรับห่วงสุขภาพพ่อขณะทนายวินหยัดเผยทักษิณมีอาการป่วยจริงยืนยันยังอยู่ในเรือนจำตลอดหลังรือสะพัดอาการทรุดเข้าพบแพทย์ตรวจช่วงบ่ายนี้ด้านอิงแพทองธารเผยติดงานไม่ได้ไปเยี่ยมจะไป ยี่สิบห้า กันยายนนี้บอกเตรียมลงพื้นที่ช่วยหาเสียงเลือกตั้งที่ศรีสะเกษ ทหารกัมพูชาเคลื่อนไหวต่อเนื่องล่าสุดนำกำลัง ไอ โอ ที กว่า สามสิบ นายลงพื้นที่แนวชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วคาดเก็บภาพและคลิปเผยแพร่สร้างปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารขณะตำรวจภูธรภาคสองเตรียมกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นายรับมือม็อบเขมรบ้านหนองจานหนองย่าแก้วย้ำกำลังพลทุกนายยึดมั่นปฏิบัติอย่างมืออาชีพด้านผู้ว่าสระแก้วลั่นไม่มีการเปิดด่านเขาดินหลังเกิดข่าวลือสะพัดเปิดด่านแล้วตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดี ยี่สิบ บริษัทเถื่อนร่วมเครือข่ายลวงลงทุนหุ้นเสียหายกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านขณะปปส.จับมือผู้ประกอบการขนส่งพัสดุสกัดกั้นไอซ์ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมก่อนขยายผลทลายเครือข่ายรถกระบะทำช่องลับซุกซ่อนไอซ์อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมตำรวจทลายแหล่งจำหน่ายซิลิโคนเสริมคางเสริมจมูกเถื่อนยาที่ไม่ขึ้นทะเบียนก่อนยึดของกลางกว่าหมื่นชิ้นพบประวัติส่งขายออนไลน์ให้สถานพยาบาลเสริมความงามกว่า ยี่สิบ แห่ง ชุมชนสายลมจอยและไม้ลุงขนจังหวัดเชียงรายอ่วมหลังฝนตกหนักน้ำท่วมหนักเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือขณะหน่วยทหารช่างเข้าพื้นที่ตรวจแนวป้องกันริมแม่น้ำสายหลังระดับน้ำเพิ่มสูงต่อเนื่องส่วนลำปางเกิดฝนตกหนักมากดินบนเนินเขาข้างถนนสไลด์กวาดดินหินต้นไม้ลงมาทับปิดถนนพหลโยธินลำปางงาวกลางดึกขณะที่ขอนแก่นอ่วมฝนถล่มหนักน้ำท่วมถนนหลายจุดมิตรภาพช่วงผ่านตัวเมืองขอนแก่นจราจรติดขัดหนัก ด้านเขื่อนเจ้าพระยาสั่งตรึงการระบายน้ำอยู่ที่ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมเร่งพร่องน้ำรับพายุรากาซาชาวบ้านเร่งสร้างเพิงพักชั่วคราวบนถนนหากน้ำมาอพยพทันทีสนามบินฮ่องกงเตรียมพิจารณาระงับเที่ยวบินทั้งหมดเป็นเวลา สามสิบหก ชั่วโมงรับมือไต้ฝุ่นรากาซาล่าสุด เจ็ดร้อย เที่ยวบินอาจถูกยกเลิกตั้งแต่เย็นวันพรุ่งนี้พร้อมประกาศปิดโรงเรียนทั่วเกาะฮ่องกงขณะฟิลิปปินส์งดการเรียนการสอนและการทำงานในพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศแล้ว
ร่วมอนุรักษ์ภาษาไทยเพื่อความภาคภูมิใจของคนทั้งชาติ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก สาระข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยสาธารณะ และพบกับเราได้ในข่าวต้นชั่วโมงทุกสถานีวิทยุในเครือกองทัพบก